คุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย คุณคือคนที่เขาอยากจะมีครอบครัวด้วย ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย confirm 100%เต็มนะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคลั่งรักคุณหนักมาก และเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณ ที่เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคู่ชีวิตของเขา คุณนี่แหละคือพ่อของลูกเขา คุณนี่แหละคือแม่ของลูกเขา คุณนี่แหละที่จะสามารถอยู่กับเขาไปได้ตลอดชีวิต คุณนี่แหละคือคู่ชีวิต คนที่เขาอยากจะเคียงคู่หรือคู่ครองนะ ไปตลอดชีวิตนะ อยากจะอยู่ด้วยกันรักกันเรื่อยๆ ไปจนแก่ นี่คือการ confirm อย่างหนักแน่นเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันมากมาย มันคลั่งรักนะ มันรู้สึกรักอย่างเต็มหัวใจนะ อยากจะมีคุณเป็นโลกทั้งใบและใบเดียวของเขาไปตลอดชีวิต อยากจะรักกันไปนานๆ อยากจะผูกพันกันไปตลอดกาล อยากจะมีลูกเต็มบ้านและหลานเต็มเมืองไปด้วยกัน เฮ้ย เขารักคุณมากนะ เขารู้สึกดีๆกับคุณมากนะ และคลั่งรักคุณมากด้วยนะ